สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชม วิธีตัดรองทรงสมัยไม่มีฟันรองนะ สมัยไม่มีฟันรองใช้ เวลาตัดผมก็จะใช้ หวีเล็กนี่แหละครับขึ้นทรง กับปัตตาเลี่ยน นะฮะ เดินรอบเดียวจบเลยนะครับขึ้นจากขวาจบซ้าย ในคลิปนี้อาจารย์วันดีจะขึ้น ทรง เปิดข้างลากไซให้ชมก่อนนะครับ ถ้าเราขึ้นเปิดข้างลากไซ ทุกวันนี้เรียกทรงมันเล็ดนะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ฝึกขึ้นได้นะครับเวลาเราจะขึ้นรองทรง เราขึ้นถ้าผมลูกค้าด้านหลังมีผม ยาวพอประมาณแล้วก็ฝึกขึ้น ด้านข้าง ให้เป็นนวลกลมกลืนมาด้านหลังนะ เปิดข้างลากไซก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาชมกันนะครับ ปลายหวีเล็กจะเก็บจม ช่วงจรจะเก็บช่วงขอบก็จะเก็บจมปลายหวีเลยนะครับ เวลาเดินปัตตาเลี่ยนอาจารย์วันดีจะเดินไปหามือที่จับหวีนะครับใช้แค่มุมซ้ายมุมขวานิดเดียวนะครับเวลาตัด ปัตตาเลี่ยนก็จะไม่ค่อยตกหวีนะครับ เป็นเปิดข้างลากสายอาจารย์วันดีจะขึ้นเป็น รองทรงแล้วนะครับ ก็จะตัดเชื่อมเลยนะครับคลิปนี้ได้ดู2วิธีเลยนะครับตัดเปิด ข้างลากไซแล้วก็เป็นรองทรงนะครับ ด้วยหวีเล็กนะครับสมัยก่อน สมัยนี้มีฟันรองใช้ก็สะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับ ปัตตาเลี่ยนก็เป็นปัตตาเลี่ยน มีสายแล้วก็มาไร้สายก็ยิ่งสะดวกมากขึ้นนะครับ สมัยอาจารย์วันดีฝึกตัดผมก็ใช้ปัตตาเลี่ยน มือนะครับปัตตาเลี่ยน ไร้สายเหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้มือขยับเอานะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีแบตไม่มีไฟฟ้าเป็นปัตตาเลี่ยนมือ สมัยโบราณ มาชมกันนะครับสมัยนี้มี ปัตตาเลี่ยนไฟฟ้าเป็นมีสายแล้วก็มาไร้สายสะดวกสบายขึ้นเยอะครับ ทันสมัย ทุกวันนี้ก็ใช้ฟันรอง ตัดขึ้นทรงก็ได้นะครับออกมาเป็นทรงเดียวกัน ปลายหวีเล็กก็น้องๆ 0.5 นั่นแหละครับ อาจารย์วันดีขึ้นเดินจากขึ้นจากขวาจบซ้ายเลยนะครับ ผมช่วงบนอาจารย์วันดีจะใช้ช่วงกลางๆหวีนะครับตัด ขอบล่างสุดก็จะเป็นปลายหวีนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายเลยค่อยๆเดินปัตเตอร์เลียน เบาๆช้าๆนะครับทำมือนุ่มๆเวลาตัด แล้วก็หวีเช็ค นะตัดแล้วก็หวีตัดแล้วก็หวีค่อยเก็บทีละนิดทำเหมือนช้านะครับแต่งานออกมาไม่ได้ช้าเพราะเราเดินแล้วรอบเดียวแล้วจบเลย เป็นรองทรงพอดีพอดีนะครับรองทรงกลางๆ มาชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากติดตามอาจารย์วันดีทางช่องแอปแดงด้วยนะครับชื่อเดียวกันครับอาจารย์วันดีสอนตัดผม มาชมกันนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับขอให้ ทุกๆคนเฮงๆรวยๆนะครับ ดูเวลาเดินปัตเตอร์เลียนนะครับเวลาวางหวี ดูมือซ้ายอาจารย์จับหวีจะใช้แค่3นิ้วนะครับ นิ้วโป้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะครับนิ้วกลางจะรองอยู่ใต้หวีนะครับ นิ้วโป้กับนิ้วชี้เป็นตัวจับเพื่อพลิกหวีนะครับ เวลาอาจารย์วันดีจับปัตเตอร์เลียนใช้กับหวีจะจับปัตเตอร์เลียนประมาณนี้นะครับ จับไปปลายปัตเตอร์เลียนเลยนะครับ จะใช้ข้อมือได้เยอะ แต่เวลาถ้าอาจารย์วันดีใส่ฟันรองตัดก็จะจับปัตเตอร์เลียนขยับมาด้านข้างๆด้าน กลางๆตัวเกือบจะมาถึงด้านหน้านะครับ นี่อาจารย์จะจับปัตเตอร์เลียนอยู่ช่วงท้ายด้านหลังเลยนะครับ แต่นิ้วโป้จะอยู่บน หลังปัตเตอร์เลียน เวลาเดินปัตเตอร์เลียนอาจารย์วันดีจะเดินไปหามือที่จับหวีนะครับในส่วนใหญ่จะทำให้ไม่ค่อยตกหวีนะครับ ใช้แค่มุมนิดเดียวนะครับซ้ายขวา เดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับเป็นทรงเลยเป็นรองทรง รองทรงพอดีพอดีนะครับ รองทรงกลางก็ได้นะครับเรียก เป็นทรงที่เรียบร้อยตัด ได้ ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นตัดได้หมดนะครับทรงประมาณนี้ เดินรอบเดียวแล้วจบเลยเป็นทรงเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์วันดีทางช่องแอปแดงด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่กดหัวใจให้กดไลค์กดแชร์ฝากขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปกติอาจารย์วันดีจะพานักเรียนออกไปฝึกงานตัดผมฟรีอยู่ที่ ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เรียนกับอาจารย์วันดีได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกเลยนะครับ อาจารย์วันดีจะสอน ขึ้นได้หวีใหญ่นะครับแทนหวีเล็ก ขอบล่างสุดก็จะจบที่ 0.5 นะครับ ก็จะออกมาเป็นทรงเดียวกันนี้ได้ครับ แต่ใช้ท่าการวางหวีท่าวางเดินปัตเตอร์เลียนใช้ เทคนิคเดียวกันครับ เอาไปฝึกใช้ลองใช้กันได้นะครับ อาจารย์วันดีหาสิ่งใดที่อาจารย์วันดีถนัดมาลงทิ้งไว้ให้ชมนะครับ เวลากันก็คือกันเป็นขอบเป็นเขตกันให้เป็นระเบียบนะครับ ทำมือเบาๆนะครับปัตเตอร์เลียนเวลาเรากัน เพราะเป็นปัตเตอร์เลียนที่เราแต่งแล้วแต่งฟันชิดแล้วลูกค้าจะเจ็บ ปัตเตอร์เลียนตัวกัน อาจารย์วันดีแนะนำให้ใช้ตัวที่ แต่งฟันชิดแล้วนะครับเวลาเราตัดเบอร์ที่ 0.5 หรือจมปลายหวีเล็กแล้วเวลากันก็ยังจะมองเห็นจอนนะครับ ถ้าเป็นปัตเตอร์เลียนเดิมๆฟันเดิมๆไม่ได้แต่งฟันชิดก็จะ เวลากันถ้าเราตัด 0.5 แล้วก็จะกันไม่ค่อยเห็นรอยชัดนะครับ การกันก็กันให้เป็นขอบเป็นเขตเป็นระเบียบนะครับ การเน้นทรง มาชมกันนะครับทรงผมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ออกมาก็ ประมาณนี้นะครับลูกค้าเห็น ถูกใจลูกค้า ถูกใจก็ตัดผมลูกค้าถูกใจยิ้มประทับใจนั่นแหละครับคือ ช่างที่ตัดผมดีแล้วครับ เราจะใช้หวีใช้ฟันรองขึ้นตัดแบบไหนก็ได้ครับถ้าจบออกมาเป็นทรงเดียวกันและลูกค้าถูกใจประทับใจ นั่นแหละครับคือช่างที่ตัดผมดี ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพในหน้าที่การงานเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ